คนทำธุรกิจขนส่งแบบเราเนี่ยการลดต้นทุนมันมีผลต่อธุรกิจจะอยู่รอดไม่รอดเนต้าก็คือลดต้นทุนดีมาก ตอนนี้ สาม คัน คันที่ สี่ เนี่ยกำลังรอไปรับรถ ถ้าเป็นไปได้ สิบ คันน่าจะถึงแน่นอนค่ะ ฟ้านะคะก็เป็นผู้จัดการไอศครีมวอลสกลนคร แล้วก็นครพนมค่ะ งานของเรามันจะมีตรวจเช็คสินค้า จัดเรียงจดออเดอร์ วันถัดไปไปส่งของ ต่อวันเนี่ยวิ่งอยู่ สามสิบห้า ร้าน ไปกลับเกือบ สองร้อย กิโล มีทั้งหมด สิบ สายวิ่ง ครอบคลุมพื้นที่สกลนครกับนครพนม ก็วันหนึ่งใช้น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกร้อย บาท ต่อเดือนคือประมาณ สามแสน เกือบ สามแสนห้าหมื่น เป็นค่าใช้จ่ายที่เลี่ยงไม่ได้ เราก็หาวิธีว่าถ้าเรามาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะลดไปได้เดือนละเท่าไหร่ต่อคัน อยากได้รถให้เซลล์ทำงานวิ่งได้อย่างต่ำวันละ สามร้อย กิโล ราคาจับต้องได้ เราก็หาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว เนต้าเลย ดี น่าเชื่อถือ เพราะว่ามียอดจดทะเบียนเป็นอันดับสองของประเทศ ก็เลยโอเค ตามน้ำเลย <laughs> พอเริ่มมาใช้คันแรก เราลองถามเซลล์ด้วยว่าพอเอาไปใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ผมว่าบอสคิดถูกแล้วครับ ที่เลือกใช้รถไฟฟ้าแทนรถน้ำมัน มันทำให้เราประหยัดแรงในการขับรถ โดยเฉพาะระบบ e-Pedal ขึ้นเขาลงเนินสบายมากครับ
การดูแลรักษาง่ายขึ้น ไม่ต้องเป็นห่วงน้ำมันเครื่อง ไม่ต้องมานั่งดูความร้อน ก็เลยประหยัดไปได้เดือนละเกือบ สองพัน บาท น้ำมันวันละ แปดร้อย บาท รถไฟฟ้าวันละ สองร้อย บาท เราประหยัดวันละ หกร้อย บาท ดังนั้นเนี่ย หนึ่งคัน หนึ่งเดือนประหยัด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าสมมติว่าเราทำได้ทั้ง สิบ สายวิ่งเนี่ย แสนห้าที่เราเซฟค่าใช้จ่าย มันมากสำหรับคนทำธุรกิจขนส่งแบบเราจริงๆค่ะ นอกเหนือจากใช้งานที่บริษัทเราก็เอารถออกมาใช้ คือมีน้องหมาค่ะที่โซนาต้าไซบีเรียนคาเฟ่ค่ะ แต่ก่อนเราเลี้ยงไซบีเรียนขึ้นกระบะค่อนข้างร้อน มันลำบากนะคะ แต่เนต้าก็คือเราพับเบาะหลังขึ้นได้เลยค่ะ เย็นสบายอยู่ไม่คับแคบเลยค่ะ เราเป็นคนทำธุรกิจต้นทุนทุกอย่าง เราก็ต้องเอามาคิดทั้งหมด ถ้าเรามาใช้พลังงานใหม่ที่ลดต้นทุนได้ มันก็เป็นผลดีต่อเรา เพราะว่ารถไฟฟ้าเนต้าคือมีศูนย์ดูแลให้สะดวกสบาย แล้วก็ความมั่นใจที่จะออกรถเนี่ยไม่มีอะไรต้องลังเล